โอเคครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ การโพสต์ขายอสังหาใน Facebook Marketplace นะครับ ก็อย่างที่ลูกค้า Request มานะครับ ผมได้สร้าง เจ้าตัว run เนี่ยให้ได้ครบ 30 แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อ Facebook Group นะครับ โอเค มันคือชื่อ Facebook ตรง กลุ่มที่เราจะลงต่อไปเดี๋ยวผมสาธิต นิดหนึ่งนะครับ โอเค ก็ ผมจะใส่มั่วๆก่อนนะครับจะได้เป็นตัวอย่างนะครับ ที่อยู่อสังหา ไม่ใช่ ไม่ได้ โอเค โอเค ตามนี้นะครับ ก็นี่คือชื่อนะครับที่ เราสามารถเอามาใส่ได้นะครับ วิธีการนะครับให้คลิกขวานะครับ เลือก inspect element เนี่ย คือชื่อมันจะได้ตรงมากที่สุดนะครับ ต้องตรงจริงๆนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะช้าหน่อย เพราะ Facebook เขาจะหน่วงนิดหนึ่งนะครับ เราจะเจอไอ้จุดๆๆเนี่ย ดับเบิลคลิกออกมาเนี่ย มันจะเจอคำ ตรงนี้นะครับ ให้ดับเบิลคลิก ให้มันขึ้นกรอบที่คำ ชื่อกลุ่มนะครับ เราต้องล็อกอินก่อนนะครับ ลืมบอกไปนะครับ เราเข้าโปรไฟล์ Facebook ที่เราสร้างไว้ แล้วก็ID ใคร ID มันนะครับ ล็อกอิน แล้วก็มาเลือก กลุ่มนะครับ มันลงได้สูงสุด 20 กลุ่มนะครับ โอเค อยู่ไหนละ นี่นะครับ Facebook Group สมมุติตอนนี้ผมกำลังจะรันของโปรไฟล์คนแรกนะครับ ของเซลล์คนที่1นะครับ ผมก็คลิกขวานะครับ เลือก Edit with Notepad++ ใน Facebook Group 1 นะครับ โอเค ผมอัปเดตแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่น่าจะนาน โอเค มันอยู่ใน Data Source Marketplace นะครับ แล้วก็อยู่หน้านี้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเข้าไปที่ Result นะครับ โอเค แล้วก็เราจะเจอ หน้าตาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เราให้เราเนี่ยใส่กลุ่มที่เราต้องการอยู่ในเครื่องหมาย ฟันหนูนะครับ อย่างนี้ตัวนี้นะครับ คือฟันหนูครอบทั้ง หน้าและหลังนะครับเปิดวางแล้วก็ ครอบเดี๋ยวผมขยายหน่อยนะครับ นี่จะเห็นภาพมากขึ้น เราก็ทำอย่างนี้กับทุกกลุ่มที่เราต้องการลงนะครับ บ้านมือสองอะไรอย่างเงี้ยสมมุติผมลองนะครับพอดีนี่กลุ่มนี้ผมเข้าไปเพื่อ จะทำให้ลูกค้าครั้งก่อนนะครับนี่ทำเหมือนเดิมนะครับ Copy มาวางนะครับเห็นก็เห็นเหมือนที่จริงคือผมทำไปแล้วแหละนะครับเป็นตัวอย่างเนี่ยผมก็ทำอย่างเงี้ยคุณจะลง20กลุ่มก็ควรทำให้ครบ20แล้วอย่าลืมมาใส่บรรทัดที่1ด้วยนะครับบรรทัดที่1จะเป็นการบอกว่าจะลงกี่กลุ่มนะครับก็คือ ถ้าเราเขียน6ก็คือเราต้องมีอ้อโทษทีครับ มันสิ้นสุดบรรทัดไหนบรรทัดที่1เนี่ยคือต้องการให้สิ้นสุดบรรทัดไหนอย่างเช่นสมมุติผมกรอก สมมุติอันนี้เป็นคนละอันกันนะครับผมทำตัวอย่างให้ดู อันนี้เราทำอยู่11กลุ่มจริงๆเราคือ11กลุ่มนะครับเพราะเราไม่ได้มานับบรรทัดที่1เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11กลุ่มแต่มันอยู่บรรทัดที่12ตรงนี้เราก็ต้องเขียนบรรทัดที่12นะครับแล้วกด save นะครับ อ๋อผมเปิดไว้อยู่โทษทีฮะ save นะครับโอเคนี่คือตัวอย่างนะครับของการใส่กลุ่มนะครับที่จะให้โปรแกรมเนี่ยติ๊กเข้าไป ตอนขั้นตอนสุดท้ายนะครับแต่ในตัวอย่างนี้ มันมีแค่6กลุ่มเราก็ใส่6กลุ่มนะครับ แล้วกด save ได้เลยนะครับนี่คือเสร็จไปแล้วสำหรับ ในการใส่กลุ่มที่เราต้องการแชร์ด้วยนะครับ สำหรับ เซลล์คนที่1เราก็ทำอย่างนี้ให้ครบทุกเซลล์นะครับ ให้ครบทุกเซลล์ไปหมายถึงว่าครบทุกเซลล์ ที่เรามีนะครับ ผมย้อนไปก่อนนะเพราะผมไม่ได้จะ โอเคต่อมานะครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมต่อมาคือ Account นะครับคลิกขวาเลือก Edit with Notepad++ นะครับแน่นอนว่าเราจะ ไม่รันพร้อมกันถูกไหมฮะเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีปัญหาผมก็เลยสร้างตัวโปรไฟล์มาแค่รันอันเดียว แล้วให้มันแล้วก็ ให้มันเลือกจากตรงนี้นะครับ นี่ Account 1 แล้วก็ ตอนนี้ผมกำลังจะรันโปรไฟล์ที่1แล้วผมก็ใส่เลข1ให้ตรงนี้นะครับให้อยู่ในฟันหนูเหมือนเดิมนะครับ แล้วกด save ต่อมาที่ Result นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับของใครของมัน เนี่ยครับ Facebook 1 ผมใส่ไว้แล้ว วิธีการแปลงจาก Access มาเป็นตัวการแปลงจากไฟล์ doc นะครับของ Excel เนี่ยให้มาเป็น CSV ผมได้มีวิดีโอทำมาให้แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสิ่งก็ทำใส่ปุ๊บ แล้วอย่าลืมมาใส่รูปภาพให้ในตรงโฟลเดอร์นี้ด้วยนะครับก็จริงๆขั้นตอนการเตรียมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตนิดนึงนะครับเนื่องจากเรามีหลายโปรไฟล์นะครับ สมมุตินี่คือโปรไฟล์แรกนะครับผมโปรไฟล์แรกให้เรามาที่ Marketplace นะครับ เราก็กด ctr.js 1 ทีนะครับ อย่าลืมล็อกอินก่อนด้วยนะครับ ต้องล็อกอินเรา Facebook ของเราด้วยนะครับ แล้วกด ctr.js 1 ทีแล้วมากด play นะครับ โอเค แล้วตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ ตัวข้ามหน้าดูจากบรรทัดอย่างเดียวนะครับ จะไม่สนใจตัวหลังนะ เราจะดูจากบรรทัดของ CSV เท่านั้นว่าเราถึงบรรทัดที่เท่าไหร่นะครับ แล้วกด continue โปรแกรมมันก็จะรันพอมาถึงตรงเนี้ยขั้นตอนนี้แล้ว ให้เรากด pause ก่อนนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะรันหลาย user หลายเซลล์พร้อมกันนะครับ เพราะเราแยกโปรไฟล์แล้วไงนะครับ เราก็มาเปิดเซลล์คนที่ 2 นะครับ ผมเปิดอย่างนี้คนที่ 2 ให้เรา stop คนแรกก่อนแล้วเรามาแก้ตรงนี้ครับ สมมติเราแก้ทุกอย่างพร้อมกันหมดแล้วนะครับ สมมุติเราแก้พร้อมกัน 30 แล้ว เราต้องการรันเรื่อยๆ ให้เรามากดที่ Account คลิกขวาเลือก Edit with Notepad++ นะครับ แล้วเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลข 2เฮ้ยผมขออภัยฮะโอเค ถูกแล้วนะครับ พอดีเมื่อกี้ลืมนะว่า อันนี้ถ้าถึง คือถ้ามันเปิดหน้าFacebook Marketplace หน้านี้แล้วเนี่ย ก็ถือว่าให้หยุด pause ไว้ก่อนนะครับ แล้วมาเปิดที่ 2 นะครับ แล้วก็ทำอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือมาแก้ตรงaccount ให้เป็นอันที่ 2 แล้วอันที่ 2 ก็ค่อยกด run ctr อีก 1 ทีนะครับไหนว่า Marketplace กด 1 ทีนะครับปึ๊บ แล้วกด continue เหมือนกันนะครับ แล้วพออันที่ 2 เสร็จถึงหน้าปึ๊บอ๋อนี่ผมยังไม่ล็อกอินอย่าลืมล็อกอินด้วย พออันที่ 2 ถึงหน้าFacebook Marketplace เสร็จเราก็กด pause อีก ถ้าเราต้องการรันตัวต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมก็จริงๆก็ต่อให้มีโปรไฟล์แยกก็ไม่ค่อยอยากให้รวมกันเท่าไหร่นะครับหมายถึงว่าไม่อยากให้พร้อมกันเท่าไหร่นะครับมันจริงๆมันถามว่าพร้อมได้ไหมน่าจะผมไม่ชัวร์แล้วกัน ผมไม่กล้าพูดแล้วกันนะครับ ไม่กล้า confirm แต่มันก็ทำอย่างนี้นะครับ แล้วตรงพอสมมติเราจะเปิด 5 อัน 5 หน้าจอ แล้วก็เปิดเสร็จ แล้วมากด continue นะครับ ในอันตัวที่เรา pause ไว้อันแรก ๆ นะครับ เดี๋ยวมันก็จะทำงานของมันไปนะครับผม โอเค ก็วิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ